ไม่เอาสลิธีริน ไม่เอาสลิธีริน พร้อมสำหรับพิธีคัดสรรแล้วใช่ไหม
Ready for the sorting ceremony?
แน่นอน อุ้ย มีเด็กปีหนึ่งไม่ใช่เหรอ หน้าเหมือนสเนปเลย
The headmaster.
เตรียมตัวเจออาจารย์ใหญ่ให้ดีนะ โอ้
Fig,
ฟิก
nice of you to join us.
ช่างมี น้ำใจเหลือเกินนะที่มาร่วมงานกับเราน่ะ
The sorting ceremony's over.
พิธีคัดสรรจบลง แล้ว
There were
อ๋อมันซับซ้อนนิดหน่อยนะ
complications. Complications?
ซับซ้อนเหรอ ดูเหมือนจะมีปัญหาเรื่องกอบบินน่ะ พอเถอะเรื่องกอบบินน่ะฉันไม่มีเวลามาฟังหรอกนะ
Time for root, and I'm rapidly I have left.
แฮร์รี่ นั่นนายเหรอ เออไม่ใช่อ่ะ ไม่เอาสลิธีริน ไม่เอาสลิธีริน ไม่เอากริฟฟินดอร์ ไม่เอาเรเวนคลอ ไม่เอาอะไรเลยกูไม่เรียน ไปไม่อยากเรียนแล้ว
A bit older than the others, aren't you?
ดูเหมือนว่าจะ แก่กว่าคนอื่นนิดหน่อยใช่ไหมเธอ มาที่นี่พร้อมกับความ
Here with preferences and preconceptions.
ชอบ ที่เลือกไว้ในใจมาก่อนแล้ว ความคาดหวังที่แน่วแน่
Certain expect oh, but you're brave at heart.
เธอมีหัวใจที่กล้าหาญ ใจถึง ไม่เกรงกลัว
Exceptionally daring.
และก็ขี้เมา
Undaunting in Gryffindor.
บางทีเธออาจจะเหมาะกับกริฟฟินดอร์ ไม่เอากริฟฟินดอร์ ไม่เอากริฟฟินดอร์ ได้กริฟฟินดอร์ เยี่ยม เอ๊ะหูจริงเหรอเนี่ย จริงเหรอเนี่ย เขาอยู่กริฟฟินดอร์เหรอเนี่ย อ๋อ เนื่องจาก เหตุการณ์บาดเจ็บ
Injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season's been cancelled.
อันน่าโชคร้ายในสนาม การแข่งขันรอบ สุดท้ายของฤดูใบไม้ผลิในการแข่งควิดดิชถูกยกเลิก What?